มาค่ะทุกคนพามาชมเคาน์เตอร์เตายาว1เมตร50 ใหญ่มากค่ะนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ
รุ่น
เตาแก๊ส1หัว เตาถ่าน1หัว ซิงค์ล้างจาน1หลุมค่ะความสูง
ความ
85 เซนติเมตรแก๊สเตาถ่านซิงค์ล้างจานอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันล้างจานจะเป็นแบบหลุมเดียว
เตา ซิง
ยืนล้างจานได้สบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยแก๊สไฟแรงทำกับข้าวรวดเร็วทันใจถ่านเป็นเตาถ่านประหยัดพลังงานประหยัดถ่านมากเหมาะกับการต้มตุ๋นอุ่นนึ่งด้านบนผนังก็ยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุง
เตา เตา และ
10-20 ขวดจับง่ายมากค่ะด้านล่างมีพื้นที่กว้างสามารถเก็บใส่สิ่งของได้วางหม้อเบอร์ใหญ่กระทะเบอร์ใหญ่แล้วไม่ติดผนังลูกค้าที่ตัวเล็กแล้วมองว่าเคาน์เตอร์เตาสูงไปทางร้านก็ยังมีให้เลือกเป็นเคาน์เตอร์เตาไซส์มาตรฐานอีกด้วยนะคะอยากได้เคาน์เตอร์เตาสูงหรือไซส์มาตรฐานก็แจ้งกับทางร้านได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาสูงแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะใช้งานสะดวกสบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยและมีพื้นที่กว้างมากวางของหรือเก็บของได้เยอะรุ่นนี้เหมาะกับร้านอาหารหรือครอบครัวใหญ่ค่ะบอกเลยว่าใหญ่มากถูกใจหลาย
หยิบ ช่อง วาง หรือ ทาง อยาก สำ ใช้ และ รุ่น บอก
ๆ คนแน่นอนสำหรับใครที่สนใจทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยอีกด้วยนะคะสินค้าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนไปสั่งซื้อสั่งจองกันค่ะ
สำหรับ ช็อป รีบ